ปีที่แล้วเยอะกว่านี้จริง ขาวไปหมด
ปีที่แล้วขาวใช่
แม้กระทั่งใบมงใบไม้อะมันเกาะเต็มไปหมดเลย
ปีที่แล้วกลับมาสวนบ้านตัวเองก็ขาวแล้วไงใหม่ ขาวโพลงเลย คือไม่ต้องไปไหนเลยอะ กลับมาช่วงนี้แหละ โลกร้อนหรือยังไง
ใช่
เปลี่ยนไปเยอะ
ขนาดขั้วโลกเหนือ
เนี่ยเป็นอย่างนี้หมดเลยนะปีที่แล้วอย่างเงี้ย
ชั่วโมงละ30กว่า30 ล้านอะไรอ่ะไอ
ลูกบาศก์เมตรเหรอที่น้ำแข็งขั้วโลกละลาย
ใช่ขั้วโลกเหนือละลายอ่ะมันเยอะมากเลยนะ
อืม เยอะเยอะ อ่ะตอนนี้ลองไปดูทะเลเมืองไทยดิหาชายหาดยากมากแล้วนะเหมือนตอนที่ใหม่ไปอ่ะ แทบจะไม่มีชายหาดให้เห็นแล้ว
โอ้มันขึ้นนะ
น้ำมันขึ้นเพราะว่าทะเลมัน
มันหนุนเนาะ
น้ำมันละลายใช่
เออ ที่เขาบอกน้ำไอ้ที่จะท่วมโลกท่วมโลกมันเป็นอย่างนี้นี่เองเนาะ
นี่แหละกรณีนี้แหละใช่ ซ้อตลิ่งไปเรื่อยๆเรื่อย
ฮะอะไรไม่มีชายหาดคืออะไร
มันไม่มีเลยนะชายหาดที่ให้เราเดินอ่ะ
ๆก็น้ำทะเลมันหนุนไง
ที่ไหน จริงอ่ะ
อืม
ประจวบอะนะ
ใช่ประจวบปกติมันจะน้ำทะเลจะหนุนแค่ช่วง ปลายปลายปี พอมกรานี่มันก็เริ่มลงเริ่มอะไรแล้ว ใหม่ไปยังไม่เห็นชายหาดสักที่เพราะน้ำมันหนุนมาจนถึงบ้านคนอะ ที่เกาะพะงันก็ไม่มีชายหาดตอนเนี้ย
อืม ว่าไปอีกแล้ว
ใช่
ทุกที่เลยเหรอ
เกือบจะไม่เห็นเลยปกติมันจะมีช่วงน้ำขึ้นน้ำลงนี่ไม่เลย หนุนตลอด
ขึ้นจะหนุนต้นโอ้โหโอ้ตาย
ใช่ ก็น้ำทะเลมันก็
เดี๋ยวเขาบอกว่าอีกกี่ปีนะ
ไปทั่วโลก
เนี่ยเริ่มมีแล้วล่ะอาทิตย์เนี้ย
มันต้องอย่างนี้สิ
โอ้ถ้างั้นก็ชาโตเดย์มีหิมะแบบนี้ก็สวยเลยเด็ เขามีไอ้เนี่ยบาลงอ่ะ festival หรือบาลงอ่ะ เนี่ยเริ่มวันเนี้ย
ปกติไปดูไอ้บอลลูนนะ หิมะนี่แบบหนาอย่างนี้นะเดินเดินนี่คือแบบเกือบถึงหัวเข่าอ่ะ
เออ ก็หนูไปอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยไปกินฟองดูอะไม่มีเลยหิมะ
มันเพิ่งตกใหม่อ่ะเนี่ย
แล้วนี่ตกใหม่ใหม่
เออเนี่ยตกใหม่
เนี่ยมันใหม่อยู่เลยนะเนี่ย
ถ้ามันยังอยู่บนต้นไม้แสดงว่าตกใหม่
นี่สวยเลยเราอะ
สุดยอดยอดยอดสุดยอด
เห็นไหมแดดออกด้วย
ได้เห็นสมใจแล้วฉันมาแค่4 วันให้ฉันได้เห็นเถอะ ก็นั่งเครื่องมาตอนเครื่องจะลงอะมองภูเขาทุกลูกแบบไม่มีหิมะเลย
สวัสดีจ้าทุกคนจ๋า วันนี้วันเสาร์นะจ้าทุกคน วันเสาร์ที่ 24 ทุกคน มกราคม 2569 หรือปี 2026 นะทุกคน มาเดินเล่น เหนื่อยจัง แต่ก็สดชื่นดี เหมียวเป็นไส้นัดเพราะท่านหายอยู่แล้วทุกคน 3 อาทิตย์แล้ว แต่ก็เริ่มไปปลายแล้วล่ะ เริ่มจะหมดละ ทรมานมาก ป่าเห็ดนะเนี่ยทุกคนจ้ะ เหมียวมาหาเห็ดอยู่นี่แหละทุกคน เป็นปีแรกที่ ขึ้นมา ช่วงหน้าหนาว หิมะหนามาก หนามากๆเลย แข็งด้วย แข็ง ใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกินฟองดูกัน ทุกคน จองร้านอาหารไว้ กินฟองดูชีสกันทุกคน เดินตัวปิวกันเลยนะ เดินตัวปิวกันเลย <laughs> จ้า ไม่ไอที่แซวไม่ใช่แซวอะไรนะ แซวเรื่องน้ำหนัก แซวเรื่องน้ำหนัก คนผอมกับคนอ้วน
ไม่บ่นคนแรกเลยว่าจะเดินไม่ไหว
<laughs>
เพื่อนซะงั้น ไม่ตอนแรกคิดว่าเหนียวขายนะ
ไม่ ไปเลยไปเลย
แล้วก็ไปไหนอีกอ๋ออีละเดอะโมรี่ โอ้โหเขาอีลิซ่านะเขาขึ้นมาแบบ โหโคตรสวยอ่ะ ร้อนอ่ะ
ร้อน
เหมือนกัน
ไม่คิดว่าถอดเสื้อ ร้อนแต่มือเย็น
กลัวกลัวจะหนาว
ก็เมื่อกี้คิดอยู่จะผ้าพันคอมาดีไหมร้อนเลย แต่มือเย็นเย็นเฉียบเลยเย็นจนแบบ เย็นจนแดงอ่ะ
วันจันทร์ก็กลับไทยแล้วนะ มา4 วัน โอ้ย
เดินขึ้นเดินลงสักสองรอบ
หัวเปียกแล้วเนี่ย
อากาศไม่เย็นเลยวันนี้มันไม่ถึงขั้นติดลบ
มันไม่ลมด้วย
น่าจะประมาณ-1นะตอนนี้
ไม่ถึง
ไม่ถึงด้วย
ไม่น่าถึงเนี่ย
ความรู้สึก
ถึงว่ามันร้อน จริงๆใส่ชุดมาในเมืองมาเดินเล่นยังได้เลยแหละ มันร้อนกางเกงนะ ที่ว่ามันร้อนกางเกงถอดไม่ได้ด้วยเนี่ย
ใส่กางเกงในรถงั้นอ่ะ
รู้อย่างนี้นะ
นั่นนะดิ
ตอนแรกคิดอยู่แล้วนะในใจ ว่าจะถือหม้อ
นั่นไง
ถือเตามาแกงหน่อไม้ไอ้แกงเห็ด
โอ้โห
นั่นไง
จริงๆแต่กลัวบรรยากาศมันกลัวมันจะมีลมกลัวมันจะอะไรอย่างเงี้ย
สุดยอด
เฮ้ยรู้อย่างงี้ถือมาก็ดีหรอก
มาพูดให้หิว
ไม่มีแล้วนะเห็ดอ่ะ
มาพูดให้หิว
ไม่ถือมาจากเฮียนไง
หมดแล้วนะเห็ด ฮะ
ถือมาจากบ้านไหน
เห็ดอันนี้ไง
ไม่หมายถึงว่าถือจากบ้านนั่นแหละแต่หมายถึงว่าเห็ดที่หามาเนี่ยไม่มีแล้ว
โอ้เยอะแยะเลย
โอ้โหพี่มาบ่อย
เขามาทุกวัน
อันนี้แบ่งให้คนนั้นทีแบ่งให้คนนี้ทีเนี่ยตอนนี้ตัวเองไม่มีกินแล้วเนี่ย
นี่ก็ให้เหมือนกันไม่ได้ไม่ให้
ไหนบอกปีนี้จะไม่แบ่งไง
ก็แบ่งที่ว่าจำเป็นนั่นแหละหมายถึงว่า
ให้
ครอบครัวเล็กกี้แล้วก็เพื่อน
ให้เพราะว่าวันนั้นที่ไปเอาป่าเจเนฟมันก็ได้เยอะไง
แค่นี้แล้วก็แกง ปีนี้เราไป ปีนี้หนูไม่
ที่ไปเอาป่าเจเนฟมาได้เยอะมากเลยนะ
ของพี่ป่าจะเนี้ยจะมีสดแค่ถุงอยู่นะแต่สดนะ ประมาณ4-5 ถุง
เยอะ
เอาไว้เดี๋ยวกลับไปทำโน่นมาทำกินเอง
เออ
มันเอาแห้งไปทำมันก็สู้สดไม่ได้ไม่อร่อย
มันไม่อร่อย
มันก็ได้แค่พอแก้ขัด
ไม่อีแห้งนะอีแห้งนะหนูว่ามันเอาไปทำซอสอะอร่อย
แห้งทำซอสได้อย่างเดียว
ทำซอสทำผักทำอาหารไทยอร่อย
แต่ทำเป็นไอ้นี่ไม่อร่อย ใช่
ใส่แกงจืดทำซุปก๋วยเตี๋ยวทำ ผัดผักอะไรอย่างเงี้ยอร่อย
เพิ่มความหอมเนาะ เพิ่มความหอมของน้ำซุป เนี่ยเดี๋ยวไม่กี่เดือนก็ได้เก็บละ
ผักปลาตอนโลด
ฮะ
ผักปลาตอน
ผักป่าไม่สวยใบ
จะตาย
ไม่กลัวแต่หมายถึงว่ามันไม่ได้อินอ่ะ
จริงเหรอ
หนูไม่อิน
ใหม่ไม่ชิมได้ป่ะ
Comment s'appelle la maison de marmotte? Parents marmotte et enfants marmoton vivent tout ensemble.
เนี่ยตามทางมันก็จะมี
Parfois, il peut être plus
บอกวงจรชีวิตของสัตว์
de 20 dans le même habitat.
นอนเรียมระบี
มักหมดภาษาไทยเขาเรียกอะไร
ฮะ
ตุ่นเหรอ
แมกมดตัวแมงมดเอาเรียกอะไรวะ
มักมดภาษาตุ่นหรือเปล่า
เออบ้านภาษาไทยเราเรียกอะไรวะ
ตุ่นตัวใหญ่หรือเปล่า
เขาเรียกตุ่นเหรอ
ไม่แน่ใจอ่ะ
ตัวตุ่นตัวใหญ่หรือเปล่า
เราก็เรียกตามบางที หลายอย่างเรียกตามที่นี่จนลืมนะภาษาไทยมันคืออะไร
เขาบอกว่าในครอบครัวหนึ่งอ่ะสามารถบางครอบครัวสามารถอยู่กัน20ตัว อยู่ในรูเดียว
ฮะ
มันก็ขุดหลุมใหญ่ๆ
ตอนนี้เขาก็นอนขด
อ่า
กันอยู่ตรงนั้น
เขานอน6 เดือนนะ
ใช่
อืม
ฮะ
เขานอน6 เดือน
นอนจนถึงทางตออ่ะ
อืม
นอนอย่างนั้นอ่ะ
ใช่
อ้าวแล้วกินยังไงอ่ะ
เขาไม่กินไม่เขากินทิ้งไว้ก่อนที่เขาจะเข้าไปในรูอ่ะ
เขาจะกินกินไว้เยอะๆเลยใช่ เขาจะกินกินแบบสะสมใช่
กินกินจนตัวเขาอ้วนเลยนะ แล้วพอเข้าไปในรูใช่ไหม
เขาจะนอนอย่างเดียว
เขานอนแล้วหัวใจเขาอ่ะอัตโนมัติเลยเขาจะเต้นช้า
ขยับจะไม่อะไรนะ
ใช่เขาไม่ขยับตัวเพื่อที่จะไม่
อ๋อเหรอ
ใช่
เสียพลังงาน
6 เดือนอยู่นั้น
เอ้า 6 เดือนมันนานมากเลยนะ
ใช่
ใช่
เอ้า
ก็คือนอนอยู่อย่างนั้นอ่ะ
เอาแล้วมันอื้อแล้วมันเยี่ยวไงอ่ะ
ก็ไม่เอื้อไม่เยี่ยวไม่ใช้พลังงานไง
ร่างกายที่ทำ
ไว้
ร่างกายเขาปล่อยไอ้นี่ของเขาออกมาเอง
มาแบบนั้นนะเออ
โอ้
เออแต่ไม่ได้ศึกษามันที่มันเยี่ยว
ดู ดูในสารคดีอ่ะโคตรน่ารักเลย
ที่ก็ดี
ของฝรั่งเนี่ยของสวิตเนี่ยเขาทำ
ตัวตุ่นนั่นแหละ
ติด
พี่ว่าภาษาไทยอ่ะ
น่าจะตื่นใช่ไหม
อืมตุ่นตัวใหญ่อ่ะ
พี่บอกว่าพี่อะชอบนอนเหมือนมักมดไง เวลานอนนอนหลับหลับแบบว่าไม่ขยับไม่กระดุกไม่กระดิกไม่อะไรอะพี่เวลาพี่นอน
นี่แหละนี่แหละอีนี่อีโค้งนี้แหละ อีโค้งนี่แหละที่รถมาแล้วตูดปัด ปัดลงอย่างนี้เลยตรงเกือบถึงตรงเนี้ย
เหรอ
อ๋อก็ไม่ตายหรอก
ขึ้นไม่แล้วไม่แล้วขึ้นไปถึงตรงนู้นหมายถึงว่าคือมันไม่ได้สูงมากแต่คือแรงมันไม่มีแล้วไง
เออไม่ถึง
อืม
หมามันปัดตรงเนี้ย แล้วมันก็ปัดขึ้นปัดลงอย่างนี้เรื่อยๆอ่ะ
แต่มันไม่ได้เยอะขนาดนี้ใช่ไหมหิมะ
หิมะเยอะกว่านี้ คือเห็นข้างล่างความรู้สึกเห็นข้างล่างว่ามันอะสูงกว่านี้
เฮ้ย เฮ้ย จริงๆมันมีรถวิ่งขึ้นมาเนี่ย ตายละ
รถละร้านอาหารหรือเปล่า
ไม่รถไอ้นี่หรือเปล่ารถเหมือนรถไอ้
รถร้านอาหารน่ะ
มันมีดอกยางเยอะเหมือนรถไอ้เนี่ย
เออแล้วพี่ไม่แล้วหนูแบบขับเอาอันนี้ตันทางรถเลยอ่ะ parking อ่ะ จอด
จริงดิ
เออ
ก็เราเห็นเขากั้นแล้วก็คิดไม่น่าจะมีรถอะไร
น่าจะเป็นร้านอาหารที่เขาขึ้นมาตั้งแต่เช้าแล้วมั้ง
แล้วถ้าเขาจะลงตอนนี้จบเลยนะ ไม่โดนไฟแน่นะเมียว
อ๋อ
ประหยัดค่าที่จอดรถกันแบบจะเดินบทสรุปเจอบิน
เห็นไหมล่ะอีนี่ก็โดนตลอดเลยไม่เห็นเหรอเอาไปทีไรโดนทุกรอบ
เออว่า
ไม่
เสียค่าจอดรถไม่ยอมเป็นไง
ขับรถเร็ว
อุ้ย
อะไร
แล้วก็ไม่ค่อยชิดด้วยนะ
เราต้อง lucky เหรอ
ฮะ
เราพวกเรา lucky มันโดนไปแล้วไง
ลักกี้ใช่ไหม
มันโดนไปเยอะแล้วรอบนี้เรา lucky แล้ว แต่โดนทุกรอบมันจะไม่ได้
เฮ้ย
เขาเข้ามา snow กันน่ารัก
ดูทุกคนสวยมาก ไม่ได้เดินเป็นเดือนเดือนกว่าแล้วอะทุกคน เหมียวไม่ได้เดินเป็นเดือนกว่าแล้ว สดชื่น
ขอภาพเป็นฟองหน่อยนะเนี่ย นี่เหรอ
เดินแค่นี้แหละกำลังดีเนาะ ไม่ต้องเดินเยอะ เนี่ยเลี้ยวโค้งนี่ก็เจอนี่แล้ว น้ำตกอยู่ตรงไหนอะ
นั่นไง ใช่ไหม ไหลลงมาน่ะ
แข็งหมดแล้วนั่นอะ แข็งหมดละ ปลาเห็ดทุกคน ปลาเห็ดปลาเห็ด <laughs> ไม่เคยขึ้นมาเลยนะ เนี่ย
ยังจะขึ้นไปจะไปเยี่ยว
เดี๋ยวกัน
มานอนอะไรตรงนี้ขี้หมาทั้งนั้น โอ้
ไม่มีหรอก เดี๋ยว เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่า
ถ้าได้กลิ่นตุ่ๆก็นั่นแหละ
ที่เนี่ยขนาดกันยาหิมะมันยังตกเลย ที่เนี่ย แล้วแบบมันก็ตกสะสมสะสมทุกวันทุกวันนะเนาะ
คุยกับคนหรือคุยกับผู้รับชม
คุยทั้งในนี้แล้วก็ทั้งในเราเนี่ยแหละ
แขกผู้มีเกียรติ
คืออะไรอ่ะ มีใครเป็นไรอ่ะ หืม
เอาแค่หยุดพัก
กับข้าวของเธอ
อะไรเหรอ
ว่าไม่มีใครเป็นอะไรเขาแค่หยุดพัก
เขาไปพัก
อืม
เพราะเขาขึ้นมาทางนี่ไง
อือฮะ
เขาไปทางนั้นเราจะไปกันไหม
เราไปทางถนนนี้แหละพี่
ที่เราไปทางถนนที่เราอะ
<laughs> เราอย่าขึ้นตรงนั้นเลย
มันก็จะตามเขาไป
เขา
เราอย่า
พักเก็ตเขาไปทางไหนก็ได้
เรามีไอ้นี่นะ เขามีไอ้คาเก็ตนะพี่
ตัวเองอะขาเดินรองเท้าตัวเองก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น
ตอนนี้ตะปูอยู่นะเว้ย ตะปูแจ็คเก็ต ไปดิกิ้งกลุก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 
ทุกคน พามา เดินสำรวจป่า เนี่ยปลาเห็ดด้วยนี่ ปลาเห็ด 100%
C'est des chamois qui portent les cornes.
ใช่ไหม
ไม่ใช่ อันนี้เขาเหมือนไอ้นี่เฉย
อ๋อช่วงนี้ใช่ไหมเขาบอกใช่ไหม เขาบอกเรื่องเขามันอะไรเงี้ยเหรอ
คืออะไรนะคืออะไรนะ
ไม่มันเหมือนเป็น
เขางอกช่วงนี้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
หรือยังไง
ไม่รู้ ไม่ได้อ่านตั้งแต่อันแรก เลยไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร
กำลังบอกความเจริญเติบโตของมันอะ ใช่ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ก็โง่เหมือนกัน
นึกว่าระวังสัตว์ป่า
แต่อยากไปตรงนั้นเนาะ
พูดภาษาฝรั่งเศสไม่รู้เรื่องแล้ว
อยากไปดูบุ๊กตอเนาะ
คุยไม่รู้เรื่องละ
แม่ ไปแค่ไม่กี่วัน
คุยไม่รู้เรื่องนะ
นี่ไปทีเพิ่งต้นปี
ยังมีคนบอกว่า นี่มึงลืมภาษาฝรั่งเศสแล้วเหรอ
ทำไมลืมอ่ะ ว่าไปอีกละ
สมองเริ่มไม่ดีไอ้จำมานั่นก็ไม่ได้จำมันนี้ก็ไม่ได้ ปกติมันคนจำอะไรได้ไง
คือปล่อยให้สมองไม่ได้ใช้งานนานช่วงนี้
พอได้ใช้ก็ใช้หนักเลยไง พอไม่ได้ใช้กลายเป็นโง่ไปเลยเบอร์เออ ไม่ตอนนั้นช่วงที่ใช้งานหนักๆนะที่จำได้ทุกอันเลย ใครพูดอะไรมาจำได้จำได้ พอปีนึงไม่ได้ใช้งานใช่ไหมสมอง
โหคาเกตอันนึงนี่ใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่
ใหญ่มากเลย
นี่ไง En 15 minutes, le chamois peut grimper. En position semi-fléchie sous ses pattes, monter aussi quelques abris et peut franchir. Oh.
คืออะไร
ไปได้ยัง
อีกสิบอะไร15 นาทีชามัว มันจะปีนอะไร
ก็คือมันขึ้นมันปีนขึ้นเขาได้อะ15 นาที
อ่า
ประมาณนั้น แต่ถ้าลูกมันอะ
อ๋อเป็นความรู้เฉย
เอออันนี้เหมือนเป็นความรู้
บอก
ๆความรู้
เฉย
ความบอก อะไรนะเขาเรียกอะ
เราก็อยากให้ไป
วงจร
สนใจ
ๆเคยกินเนื้อลูกอร่อยมากเลยนะ
ว่าไปอีกละไม่เคยกิน
อีกหน่อยกินทุกอย่าง
อร่อยมากเลยแต่ก็สงสารมันนะ สงสารแต่ก็กิน
มันก็เหมือนพี่นั่นแหละ ปลาก็บอกสงสาร
บ้านเราก็
ยังไงบ้านเราอ่ะเดี๋ยวนี้นอกจาก
สวยมาก ป่าเห็ด มา
นักสำรวจ
มาเยี่ยมเยือนป่าเห็ด ไม่เคยมาเลยนะ ช่วงหน้าหนาวอ่ะเนี่ย
อ้าวเรารู้ได้ไงว่าที่นี่จะมีหิมะอะไรยังไง
ฮะ
คาดการณ์เอา
ไม่
เอ้า
ก็บอกอยู่ว่าดูเว็บแคม
รู้ว่ามันมีแต่ว่าหนูไม่รู้ว่ามันเยอะขนาดไหน
ไม่ดูจากจริงๆอะเว็บแคมมันอยู่ตรงกราเซียทัวมินใช่ไหม
ใช่
มันก็ส่องลงมาหมดเลยไง
เพราะปกติเวลาไปเดินเนี่ยจะไปสูงกว่านี้ไง
เชื่อไหม เชื่อไหมตอนที่แสงเหนือ
อ่ะฮะ
หนูส่องเว็บแคมทุกอันเลยไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นเพราะว่ากล้องอะตาเปล่ามันมองไม่เห็นมันต้องกล้อง
เออ แบบว่าไม่แต่เห็นตรงแซกมัดอะแซกมัดอะเห็นเป็นสีแดงแดงเหลือบๆเลยซึ่งเราไม่แน่ใจว่ามันใช่ไหม
เอาได้เห็นอยู่เหรอ
จริงเหรอ
ใช่คือมันจะเป็นแดงๆเหมือนกับไฟในเมืองหรือว่าอะไรแต่ว่ามันแดง
หมายความว่ายังไงหมายเห็นเหรอ
มันก็ถ้าแสงเหนือมันจะไม่หยุด
ไม่ก็คือ
อ๋อ
นะ
หนูส่องทุกเว็บแคมอะ
เว็บแคม อ๋
เพราะว่าจะไปไหนดีวะนะตอนที่บอกกับพี่นะไปดีไม่ไปดีนั่นน่ะ
อ อืมอืม
มันก็แสงเหนือมันจะไม่อยู่ที่เดียวมันจะขยับไปเรื่อย
ไม่แต่จริงส่วนมากอ่ะเขาบอกว่าตาเปล่ามันจะไม่ค่อยสวย
เออ
ตาเปล่าอ่ะถ้ามองเห็นมันก็จะแบบ
เอาเหรอตอนที่พี่เก๋เห็นพี่เก๋ก็บอกถ่ายมาไม่สวยเหมือนเห็นตาเปล่า
ไม่เยอะมากเหมือน
แต่ว่าต้นพี่เก๋ยังไม่ดี
นี่ทะเลสาบนะนี่ทุกคน
บอกเรียกเดี๋ยวเผื่อเรียกคนได้
ดู
เป็นเพื่อนแท้หมดแล้วก็หนูว่าจะมี
ดูทะเลสาบทะเลสาบ
อ้าวขนาดผัวยังบอกฉันรักเธอนะนะ
ดูแล้วสิ
ขนาดผัวยังบอกฉันรักเธอนะอยู่เลย
เนี่ย
จริงเหรอ
อืม
มันต้องเดิน
แต่มันจะโหดกว่าใช่ไหม
ฮะ
มันโหดกว่าพวกไอ้นี่ไหม
ไม่เออไอโหไอ มันไม่ได้เหมือนมันคล้ายๆกับสกีปิสนั่นแหละ
ดูไม่ออกเลย
แต่แค่ว่า ไอตัวเนี้ยมันจะไม่ลื่นมาก
อ๋อเหรอ
มันจะไม่ลื่นมากเท่า
อ๋อ
เช่าแล้วตอนแรกอ่ะเขา accept แล้วนะน้องปล่อยเช่าเพราะมันไม่มีห้องน้ำเขาเลยไม่เอา ก็เลยว่าเอา
มันก็ไม่เกี่ยวกับเชอรี่
รถไปรับ ลูกค้ามาร้านอาหาร
อืมไม่จำเป็นว่าต้องเดินขึ้นอย่างเดียวเนาะดีเนาะ
อันนี้สำหรับคนขี้เกียจโดยเฉพาะ
เออ หมายถึงถ้าเราบุ๊กแบบอยากมากินร้านนี้นี่เขาลงไปรับ
เขาเหลาเลยเหรอ
เขาทำเหมือนฟันปลอมเลยแต่มันติด
ใช่
อันนั้นเขาเรียกครอบ
ไม่แล้วพอถอดออกมาโอ้โหน่ากลัวเนาะ
พี่ทำมา3 ซี่วีเนียร์แต่ไม่มีใครรู้ว่ามันสีเดิมไง วีเนียร์ปลอมเล็กๆอ่ะ
เนี่ยอยากทำ พี่หนูอยากทำมากเลยวีเนีย
อยากจะทำไม่บาทเหมือนกันแต่สู้ราคาไม่ไหว
สู้เหอะ
ไปทีละ29
มีเงินอะ จริงเหรออยากไป